ระบบการให้น้ำของประเทศอิสราเอลครับพี่น้อง นี่ครับเป็นจะใส่สปริงเกอร์แบบนี้ครับ รถนี่ก็จะค่อยๆเดินมาเรื่อยๆนะครับนี่ ต้นนี้เขาเอิ้นผักหยังก่อนนี่
บ้านเฮาเอิ้นหยัง ผักกาดหิน
ผักกาดหิน ผักกาดหินอิสราเอลครับ หอมบ่
กินผักกาดหินบ้านเฮา
ผักกาดหินคักๆเลยล่ะครับนี่ กินแบบเดียวกันเลย
แต่คนละ
กินกับเฟื่อนๆเนาะ ครับโอ้งามขนาดครับ ปลูกง่ายครับ ปลูกเฮ็ดจั่งใดก็งาม โรงเรือนเพิ่นก็ สะอาดสะอ้านครับพู้นนะมีพัดลมระบายอากาศเรียบร้อย สุดยอดครับ ผักกาดหินสีม่วงนะครับ
บ้านเฮาบ่มีเนาะ
บ้านเพิ่นก็กินผักดีคือกันเนาะ
แต่ว่าผักอันนี้เพิ่นบ่ค่อยนิยมนะ
ผักนี่บ่ค่อยกินมา
แม่น เอาที่เบิ่ง
เอาอย่างละเล็กอย่างละหน่อยนะครับ สะสมกันไป นี่แหละครับ คนไทย มีหยังก็แบ่งปันกันแหละครับ ผักบ้านเฮาก็มีครับพี่น้อง
บ่อีกลองลง
โอ้ผักอีตูตอนนี้
ดู
โอ้ผักอีตูลาวผักกะเพราก็มี
เพาะอยู่
โอ้กะเพราไทยครับ ว้าคักตัวนี้
เหลือแต่เขียวพริกมา
เนื้อแต่เสียปูพริก ต้องมึงต้องหนาพริก
แล้วว่าอยู่ เอาทางไหนวะทางพุ่นเนาะ
อ่ะ นี่มาเอาผักปังครับบ้านนี้ ผักปังบ้านเอาอ่ะ
ถุงสิพอบ่ล่ะ
ว้า ผักปังครับในถุงหนึ่งแหละครับนี่ผักบอกโจย ตัวนี้ผักปังหวานนี่ โอ้ผัดแสบขนาดครับนี่ ผักปัง เอาไปผัดน้ำมันหอย
โขมผักโขมเขาเรียก ภาคกลางเขาเรียกผักโขม
ผักแบบนี้ผัดแสบ
ภาษาฮีบรูเขาเอิ้นว่าเตเครต
ฮะ
เตเรต
เตเลส
เตเครต
เตเข็ด
มันว่าอื่นยากเอายากยากแน่เมื่อกี้บอก
<laughs> เว้า
เตเครต
เตเข็ด ลิ้นว่าไห้ลิ้นว่าไห้
เตอะเครตอะไรเนาะ
ลิ้นว่าไห้ครับ
ผมแบบ
โอ้ผัดนี่สุดยอดเลยนะครับ มันจะเป็นใบแบบ มียางหนึบๆจักหน่อยเนาะ คล้ายๆผักปังแหละครับ
ผักกรอบคือผักปัง
ผัดนี่โอ้ผัดน้ำมันหอยนี่บ่ คักแล้วครับ ใส่เนื้อหมูจักหน่อยนี่ โอ้สุดยอดเลย ผักอันนี้ก็มีครับนี่ ผักไอ้ผักหยังก่อนนี่
สลัด
ผักสลัด
ลาลิกลาลิก
สลัดลาลิก
สลัดหยองสลัดหยอง
สลัดหยอง คนคือจังผมบ่หยิกคือปลูกผักหยิกเถอะ
ไปว่า
<laughs> ประมาณนี้แหละครับผมคลิปนี้